อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับคาริน่านะครับไข่มุกดำนะครับอันเก่าเนี่ยจะเป็น Black Pearl นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะแล้วเขาก็แปลเป็นไทยมาเป็นไข่มุกดำเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกียร์คาริน่าที่เราจะเล่นกันนะครับเข้าไปดูที่เกียร์คาริน่าก่อนนะครับ อ้าวเข้าฮีโร่เฉยเลยเกียร์คาริน่านะครับ เกียร์คาริน่าที่เราจะเล่นรอบนี้นะครับเราใช้ตัวนี้นะครับนาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับรองเท้านักบวชนะครับแล้วก็คาถาภัยพิบัตินะครับ คิดตันศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็น้ำตาปีศาจและสุดท้ายนะเป็นปีกเลือดนะครับปีกโลหิตนะครับ จากปีกเลือดเปลี่ยนเป็นปีกโลหิตนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูนะครับเราจะพยายาม last shot ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับจริงๆอะพี่อยากได้ถ้วยอันหนึ่งที่อาค่า25ตาย0นะพี่ยังไม่ได้นะครับ จะพยายาม last shot <laughs> แต่ก็ยากนะมันไม่ใช่ว่ามันจะไป last กันง่ายๆครับเพราะว่าคาริน่าเองเนี่ยก็โดน nerf นะครับโดนปรับลดนะครับระยะโจมตีลงไป
My pleasure.
เยอะอยู่สมควรนะครับ จะเข้าไปเนี่ยเขาก็เห็นเหมือนกันแหละมาแล้วครับคนไทยหัวใจ carry ครับยิง2ครับ น้ำตาจะไหล นี่ครับอาไคกับจอห์นสันครับอ่ะ มีได้ลุ้น last กันบ้างแล้วล่ะ เดี๋ยวไปกับพี่จอนครับให้พี่จอนพาไป last นะครับ เชื่อได้ไหมว่ามันจะไม่ยอมเปลี่ยน <laughs> มันเป็นเรื่องปกติจริงๆนะเว้ย มันไม่ยอมเปลี่ยนหรอก นะเห็นป่ะเปลี่ยนเป็นโรเจอร์มันต่างกันตรงไหนวะ <laughs> แต่พี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า ในโหมด จับคู่อ่ะพี่คิดว่ามันเป็นการลองฮีโร่นะครับมันจะเล่นแบบไหนก็ตามนั้นแหละอย่าไปซีเรียสมากกับโหมดจับคู่นะครับ เพราะว่าดาวก็ไม่ได้ลดไม่ได้เสียสถิติอะไรนะครับ ถ้าจะเสียเปอร์เซ็นต์ก็อันนั้นก็ใช่อยู่ครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เป็นค่าการชี้วัดว่าคุณจะโหดจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างที่เคยบอกครับเปอร์เซ็นต์บางทีมันก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวแล้ว เล่นคนเดียวแล้วเปอร์เซ็นต์เต็ม99หรือ80อะไรอย่างนี้ก็ยากอยู่นะครับถ้าการเล่นคนเดียวแต่ถ้าเล่นกับทีมแล้วเปอร์เซ็นต์เยอะๆก็ไม่ใช่เรื่อง แปลก
Welcome to Mobile Legends!
ฝั่งเรามีคาริน่ามีจอห์นสันนะครับมียุนเจ้านะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับ มีโรเจอร์แล้วก็มอสคาร์ฟนะครับ
Smash them! All troops deployed!
ฝั่งตรงข้ามมียุนเจ้านะครับแล้วก็โรเจอร์อาไคนะครับคารีแล้วก็ยูโดลาครับฮีโร่ใกล้เคียงกันมากเลย
Aside of evil, there is justice.
เรามาปล้น rune ก่อน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราปล้น rune เสร็จเราก็ท่องยุทธภพแล้ว
There are
ฆ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
world
จะได้ไวๆครับ
protection.
พี่จอนนี่ยิง missile ใส่ creep แล้ว ตีเข้าไป
Nothing can stop us.
เดี๋ยวเราก็วิ่งวนอยู่แล้วครับเราไม่อยู่ตรงนี้แน่นอนครับไปแล้วครับ ตรงกลางเหมือนมีบวกกันแล้วครับคารีกับมอสคาร์ฟครับเหมือนมอสคาร์ฟจะเจอคารีครับแต่คารีจะเจอคารีน่าอยู่ครับ ชึบไปหนึ่งดอก
Nothing can stop us.
มอสคาร์ฟเราก็ถอยไปอยู่ตรงป้อมนั่นแหละ กลัวอะไรเราคารีมันไปแล้วเฮ้ยโอยุนเจ้าฝั่งตรงข้ามมาครับ
Aside evil, there is justice.
ถ้าเมื่อกี้เลเวล4นะซึบมีล่วงอ่ะ ออกนี่ก่อนก็ได้ครับ
First blood.
มีดครับ
Ally has been slain.
คารีมาอีกแล้วครับ ยังไม่เลเวล4เลยอ่ะ เดี๋ยวรอมอสพี่มอสบวกกับพี่คารี
There are wonderful
เอาดิมอสบวกดิ
worthy of our protection.
<laughs> ไม่บวกว่ะ เซ็งเบย ไปแล้วด้านล่างบวกกันอยู่ครับ
Aside evil, there is justice.
นี่ดีกว่า
Nothing can stop us.
โอ้ยูดาราโมโหแย่งปูมันผ่าหัวเลย ฟาร์มต่อครับไม่สน โอ้โหเจอยุนเจ้างัดไปอดแดกดิ
There are wonderful things in this world
เอาดิยุนเจ้าบวก
worthy of our
เร็ว ยุนบวกดิยุน เอายุนงัดไปไหนแล้ว
Nothing can stop us.
นี่เนี่ย โอ้มีเกาะอะ อะไรเกาะอะไรเรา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 โอ้โห นิดเดียวเองอะพี่จอนมาครับพี่จอนมาเก็บด้านหลังครับ จอนแม่งชั่วว่ะ <laughs> กูตีตั้งนานพี่จอน
Aside evil, there is justice.
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวยูโดราแม่งผ่าหัวแตก ถอยก่อนดีกว่า วับกลับบ้านเลยครับ
There are wonderful things in this world worthy of our
เดี๋ยวค่อยวิ่งมาใหม่ครับ ยุนเจ้านี่เข้ามาขโมยรูนหลังบ้านเราแน่เลย เจอมอสครับเจอจอห์นสันไล่ครับลาโล่ครับ
Aside evil, there is justice.
อ้าวตรงกลางคาลีเนียนเลย โรเจอร์วิ่งไปไล่นะครับ โอ้ด้านล่างก็มาอีกแล้วพี่จอนขับรถมาแล้วครับเราต้องแหกโค้งตามพี่จอนมาแล้วครับเผื่อจะได้สักหนึ่งล้านครับ โอ้พี่จอนชนครับยุนเจ้างัดครับไม่รอดแน่นอนครับเราสายลาดครับ
Wonderful things in this world worthy of our
ศึกครับโอ้โหเด้ง อะไรวะ การลาดเราไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ลาดไปละเด้งครับ
Nothing can stop us.
อาไคมึงมานี่มึงมานี่อาไค อาไค ได้แล้วครับหนึ่งจึก หลบก่อน ฟาร์มก่อนครับยังไม่รีบครับ
Aside evil, there is justice.
จะรีบฆ่าฟันกันไปใหญ่ ไอเทมยังไม่มีเลยใช่ไหม เดี๋ยวยุนเจ้าแม่งเลี้ยวมานี่แน่เลยหนีตรงกลางมาซวยกูกำลังตีรูนเพลินๆเราใกล้ได้ไอ้นี่แล้วนะครับไอเทมในการโชคชะตานะครับปล่อยให้ยูดาราดันคีปมาก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปจ้วง ไม่มีครับยูดาราไม่ยอมมาครับ รู้ทันซะอีก งั้นเราก็ฟาร์มต่อแล้วกัน ตรงกลางมีคารีครับ ไม่รู้ว่ามีคนจะบวกหรือเปล่า ด้านบนเป็นโอ้โห ยุนครับโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมีสองกลัว
This world worthy of our
ถอยก่อน เรามาเพื่อ last shot ครับเราไม่มาเพื่อบวกใครครับ เรากลัวครับไม่บวกครับ ได้แล้วครับในการโชคชะตาครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาดิยุนเอาดิยุนเอายุนตีดิเอาระแวง ระแวง ยุนระแวง
Nothing.
ลาดเต่าก่อนลาดเต่าก่อนค่อยลาดคน โอ้โหยุนเจ้าได้ไปครับเราไม่ได้ครับ อ้าวงัดมาอย่างงี้งัดมาอย่างงี้แทงเลยครับแทงเลยครับ
There are wonderful things.
อีกทีนึงไปแล้ว <laughs> ได้มา2ลาดครับ ได้ลาดเต่ามาตัวหนึ่งแล้วก็ลาดยูเดลาเนี่ยแหละ
Aside evil, there is justice.
ตีครับได้โอกาสแล้วครับหวดครับ ไปแล้ววาร์ปกลับบ้านก่อน ไอเทมแนะนำชิ้นต่อไป อาวุธเทพพิทักษ์กับอันไหนอันนี้อาวุธเทพพิทักษ์ก่อนครับอาวุธเทพพิทักษ์แรงกว่า คาลีครับ วิ่งไปหาแล้วโอ้วิ่งโคตรช้าเลยสายนี้ อ้าวสวยเลยครับคาลี คาลีจะไปไหนครับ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 คาลี จะไปไหนครับจะไปไหนครับไม่รอดครับ ได้มา3แล้ว
Aside evil, there is justice.
ชึบ ตรงกลางครับมีพี่จอแม่งขับรถชนกำแพง
Stop us.
เดี๋ยวเคลียร์รูนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหานะจอนนะ ได้มา3แล้ว กำลังสวยครับ ถ้ายังไม่ตายนะ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
คือค่า20ตาย0อ่ะมันยากสำหรับพี่แล้วเพราะว่า คือขึ้นมา เลเวลขนาดนี้แล้วโอกาสน้อยมากเลยครับที่จะเจอที่แบบว่า ไม่แข็งเลยอ่ะ
Stop us.
อย่างน้อยๆก็จะเจอคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วครับด้านล่างบวกไปแล้วโหจริงๆนี่มันเป็นโอกาส last shot ของเราเลยเนี่ยไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องวิ่ง เพียบเลย โอ้แวะก่อน แวะกินพิซซ่า คารีฆ่าไปหนึ่งครับคารีโอ้ย มีไหมเนี่ยจะมีให้ลาดไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง หนึ่งศพแล้ว หุยมีปะวะ มีปะวะมีตีหรือมีให้ลาดวะลอยจอนมาก่อนจอนมาแล้ว เออจอนทำดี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  อุ้ย ไม่ไหว เจอยุนข้างหลังไอยุน ไอยุนอย่าไม่เอานี่แน่ นี่แน่ <laughs> เอ้ยยูโดลาไม่เอาโถตายจนได้ มันคงโกรธแค้นอะ <laughs> แม่งเอ้ย อุตส่าห์ได้มาตั้ง5แล้วอุตส่าห์วิ่งสุดชีวิต คือจังหวะเข้าไปแทงเมื่อกี้มันไม่ยอมแทงคารีครับมันไปแทงตัวที่ใกล้ที่สุด ดูดิ มันเยอะเย้ยเราอีกยูโดลา <laughs> กระโดดเข้ามาผ่าเราในบ้านเลย ใช่ไหมใช่ยูโดลาไหมที่พิมพ์ ไม่ใช่นะครับเป็นโรเจอร์นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใหม่ <sighs> เสียดาย ได้มาตั้ง5แล้วครับ
Worthy of our protection.
ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับถ้าจะเอา ค่า20อะ ตรงกลางครับตรงกลางครับตรงกลางตรงกลางพี่ยุนแม่งเอาแน่พี่ยุนมึงโดนแน่ แทงครับสืบสืบครับ แม่งไวอะพี่ยุนอะงัดมาดิงัดมาพี่ยุนมึงงัดมาทีโอ้โหแม่ง แหกโค้งว่ะ อดแดก เมาลูนก็ได้วะ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
เซ็งเบย ตรงกลางอีกแล้วตรงกลางอีกแล้วตรงกลางอีกแล้ว ย่องก่อนย่องก่อนย่องก่อน
Aside evil,
เราเป็นสายลัดเราต้องย่องเข้าด้านหลังอุ้ย มันเห็น ด้านหลังมันเห็น มีคารีมียูโดลาครับ รอพี่จอนพี่จอน พี่จอนยังไม่เกิดเดี๋ยวพี่จอนมันเกิดมาเปิดแน่นอน
Stop us.
ยูโดลาแม่งโมโหเมื่อกี้แม่งกระโดดผ่าหัวเราเลย
There is justice.
ตรงนี้มีอาไคนะครับ ด้านบนมียุนเจ้า
There are wonderful things in this world worthy of our
ต้องเริ่มกันใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้แล้วกว่าจะครบ20มีคารีเดินผ่านตรงกลางแวบๆครับเหมือนมีคนตีเต่าครับยุนเจ้าเห็นแล้วครับยุนเจ้าเราเห็นแล้วแต่เรายังต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วใครก่อนก็ได้วะ ตีไอหมีนี่แหละหมาหมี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 เหาโอ้ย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  ไม่ไหวครับด้านล่างมียุนเจ้าไล่อยู่ครับโรเจอร์ครับ มีจอห์นสันไม่ทันละ นี่ครับรอแก๊งนี้บวกกันบวกดิ บวกดิ ไม่บวกอ่ะพี่ยุนมันเดินลงไปฟาร์ม creep ด้านล่างแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่รีบอยู่แล้ว
World worthy of our
บวกกันอีกแล้วครับตรงนี้ครับมีพี่ยุนครับ โอ้ยแทงเข้าไปเลยครับ นี่มัน last shot ตรงไหนนี่มันเข้าไปบวกชัดๆ โอ้ย คารีแม่งยิงไส้รั่วเลยอ่ะอุ้ยหลบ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 ใครมีชุบอ่ะ ไม่เอา ใครมีชุบ
Our turret is under attack. Aside evil, there is justice.
เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนโรเจอร์แม่งตีหลอดบานแตกแล้วโรเจอร์มึง
Has been destroyed.
กูถอยก่อนละ หลอดจะตายยังวะ
Wonderful things in this world worthy of our protection.
ต้องมานั่งสะสมใหม่เพิ่งได้มาตัวเดียวเอง เอาค้างอีกแล้ว เน็ตหาย ไหนวะ ไปไหนเราถอยกลับมาเลย เชื่อมต่อใหม่นะครับ เน็ตเหรอ ไม่เห็นขึ้นอ่ะ โอ้ไหนแล้วน่ะ โอ้ยังอยู่บ้านครับ เอาวิ่งใส่กำแพงได้ด้วย
An ally has been slain. Nothing can stop us. Launch attack has been slain.
มอสครับคาโรเจอร์นะครับ เอานะเอาใหม่ ยังมีทุนอยู่หนึ่งตัวนะครับตอนนี้ ด้านบนเขาไปกันแล้วเราต้องตามด้านบนไปแล้วล่ะ มียุนนะครับมีใครมียูโดลาครับ เราเป็นโจรครับเราต้องย่องครับโอ้ยใครกระโดดมาจังหวะนี้ เจ็บเจ็บแน่นอน
Has been slain. Enemy double kill.
โอ้ยไปแล้วตีนสี่เลยยูโดลา ไม่ยูโดลาไม่มีทาง ยุนไม่เอา วิ่งด้านบน
Your team destroyed a turret.
นี่ลงล่าง
Aside evil,
ไปแล้ว
there is
คารีไม่ต้องมายุ่งกับกูอาใครด้วยไปแล้วไอ้มอสช่วยกูด้วย <laughs> โอ้รอดมาได้ไงวะ
Turtle resurrecting soon.
วิ่งลงล่างก่อน กลับมา regen ก่อน
Nothing can stop us.
ตรงกลางนะครับมีอาไคนะครับ กับ ยูโดลา ถอยแล้วอ่ะ นี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่ายุนยุนยุน ยุนยุนกับโรเจอร์ ซึกเข้าไปดิซึกเข้าไปดิยุน
An ally has been slain.
นี่นะ
You have slain an enemy.
ยูโดลาไปไหนยูโดลาโรเจอร์ก็ได้เอาหมดอะตอนเนี้ย
An ally has been slain. An enemy has been slain.
มั่วชิบหาย ถอยก่อน โรเจอร์โรเจอร์มึงไปไหนโรเจอร์
There are wonderful things in this world worthy of our
โรเจอร์มันจะตายเปล่าวะ มันหลบอยู่ในป่า
killing spree.
เราเนี่ยจะตายแล้วไม่ใช่โรเจอร์กลับก่อน
Evil, there is justice.
ได้มาอีก 2นะครับเป็น3แล้ว
An enemy has been slain.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว คีปดันโคตรสูงเลย วิ่งไปวิ่งไป นี่ออก item อะไรวะเนี่ยอ๋อเห็นละ วิ่ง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 
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
อีก500นะครับเราจะได้ครับ ตรงกลางบวกกันอีกแล้วอะ
Stop us. Initiate retreat. Slain.
เราจะไปสอยคาลีครับคาลีคาลีคาลีหรือคายู คายูโดลาโอ้ยูโดลาออก
There is justice.
ดูดเลือดด้วยเหรอวะเนี่ย อ้าวสวยครับยูโดลาไปเจอพี่จอนครับไปไหนครับยูโดลา
Nothing can stop us.
ทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะยู โอ้ย เอาขอฆ่าก่อนละกัน
Slain. Shut down.
ไม่ได้ฆ่าอีกแล้วดูดิ
Enemy double kill. Resurrecting soon.
ไม่น่าเลย
Enemy triple kill.
คารีกดไป3ครับ
Enemy unstoppable.
อย่ารอเกิดรอเกิด ทีนี้เราจะออกปีกเลือดนะครับแต่ว่าก็ต้องฟาร์มให้ได้เงินสักประมาณ 2,000 กว่าๆ 2,400 ถึงจะออกปีกเลือดได้เลย หมดแล้วไอ้ที่ทำมาเมื่อกี้3ตัวก็หายไปอีกแล้ว นี่ได้มา8นะครับ
Besides evil, there is justice.
ไปต่อ จังหวะเจอใครปั่นนะครับแล้วออกไม่ได้ครับ นี่ครับใครเก๋าหัวเก๋าหัวมานี่หนีทำไมล่ะ
Nothing can stop us.
โอ้โหไม่เก๋าแล้วครับเจ๊ โอ้ฝั่งตรงข้ามปล่อยหลอดมาด้วยครับ โรเจอร์มาครับ ไปหวดกับโรเจอร์ก่อนดีกว่า โอ้โรเจอร์วิ่งโคตรไวเลยอ่ะ พี่จอนแม่งขับรถชนเข้าไปอีกแล้วอ่ะ
Besides evil, there is justice.
คาลีครับ
An ally has been slain. Enemy dominating. An enemy has been slain. An ally has
เจอใครเนี่ยเราดูดิใครแม่ง
You have been slain. An enemy has
น้ำตาจะไหล
Enemy godlike.
ลาโลก
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
ไม่น่าจะทันแล้วครับมี2วินี่จอนเกิดก็ไม่ทันแล้วล่ะคารีแม่งสาวป้อมพังแล้วนะ ก็แพ้ไป ก็ฆ่าได้มา8นะครับแล้วก็ตายไป3 assist 6นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ที่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ